ES ทั้งอะไรโอ้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายถือลูกสองก็
ตายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ เจอ VS เว้ย
ผมกำลังเข้าไปพี่กำลังเข้าไปสมทบ
VS ตาย VS ตาย
โอ้ตาย โล่งเลย
โอ้
อย่าต้องรอ6 นาทีอ่ะถ้าผมไปเล่นอ่ะ ไม่งั้น
ก็รอ
ผมไปเล่นไม่ได้เพราะผมไม่มี GC
แล้วที่ซีเป็นมันวะ
เหลือ34 GC อ่ะติ๊กเกอร์หมดแล้ว
ฮะ
ติ๊กเกอร์หมดแล้ว
อืม
ตายตายสอง
M07
อืม พอปิโกโล
พอปีก็ใช้ทนายเหรอ
เฮ้ย สะพานมีคนวะ
ตายหมดเว้ยสองตัว มันอยู่ข้างบ้านเหรอ พี่ยิงมันไม่ได้เหรอ
ผมวิ่งขวา
ตายตาย เหลือไหนอีกวะ
ครบปะ
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง ตาย อยู่หลังพี่อีกตัวหนึ่ง
ด้านซ้ายพี่
มีกี่ตัว ตายสอง ยิงให้ตายยิงให้ตายเร็ว ตายหมด
ตายตายตาย
ผมไม่รู้
เอาแล้วนะพีเอส
เนอโหยเกาะเต็มเลย
มันโดดไปไหนก็ไม่รู้
ตาย
ล่วง
อยู่ด้านบนกูวะ เฮ้ยยู what the fuck girl
ไอ้ที่มันนี้มันน่าจะเล็งพี่อยู่ก็บอกนั่งเล็งกันอยู่ก็ไม่รู้
เออเล็งพี่อยู่ เชี่ยยิงไม่ตายอีกกู
อุ้ยตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้ว เอาปิกโกโล ตาย
เก็บรถรถบ้าน ระวังให้ระวัง
ตายหนึ่ง
เกระวังเกระวังซ้ำไม่เบรระวังระวัง
เจ็บ ตายตาย
นั่นน่ะลูกกระสุนลอยมาอีกแล้ว
ตาย
อ๋อตายตัวหนึ่ง อยู่ตัวหนึ่งโดดไปไหนไม่รู้อะ
ข้างล่างนั่นแหละ
เนี่ย ตายตาย
ตาย
เร็วเร็วเร็ว มาเข้าบ้าน
ไอ้นายเข้าบ้านเหรอ
ทำท่าเข้าบ้านเออมันจะออกไปยิงนายอะพี่ไอ้นี่ ตาย สัตว์น่ารำคาญไอ้เหี้ย
เข้าไปได้เลยได้ป่าว
ตายยังพี่
ตายแล้วตายแล้ว
ห้องที่มึงอยู่เลยปะ ตาย-3
เออ ห้องในห้องขวามีเคาน์เตอร์ขวา
โอ้โห ไอ้แว่นมึงบอกยังไงของมึงวะ
อยู่ห้องไหนวะ
เพชรระวังเพชร
กูมองไม่เห็นกูเกิดมาตรง
ขวา
เอาเห็นละ
นี้
งงกับมึงว่ะ อะไรของมึงก็ไม่รู้
ตายตาย
เออเดี๋ยวเฝ้าของให้โทษโทษมองไม่เห็นจริงๆห้องในมีตัวหนึ่งนะ
เว้ยกูก็วิ่งอื้อๆเข้าไปเลย
ห้องไหนเหรอ
เออ
สัส
ติดกำแพงวะ
เออเออ ติดติด
โอ้
โทษโทษโทษ
ตายตาย
ไปวิ่งไปโรงพยาบาล
หน้าโพสหน้าโพส
โดนผีไล่
โรงพยาบาลวิ่งโรงพยาบาล <laughs> เกาะไลท์เกาะไลท์
ตายวะน่ะ
ตายหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์
มีอีกตัวพี่
ตายแล้วเฮ้ยใครยิงวะ เรายิงนะขวามือ
เฟสขวานะ ตายเลยไอ้สัส
ผมยังวะ
เย็ดแม่ยิงอย่างหนัก
ตายยัง
เออยิงหนักว่ะ
ตายตายปะ
ตายตายตาย
ตาย
ตาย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 
ข้างหลัง
เฮ้ยมีคนอยู่ ตายตายหนึ่ง
ตัดฟ้าพี่
อยู่บนบ้านอีก
ข้างบน
ตายสอง
ชนหมดแล้ว
ระวังระวัง
มันยิงกูนี่หว่า
ตายหนึ่ง มันอยู่ไหนวะแทน
ตรงเหลี่ยมซ้ายอ่ะ น่าจะมา
ไม่มี
แป๊บนึงกำลังเข้า
ที่อะไรเหลี่ยมซ้าย
อุ้ยตกใจ
เหลี่ยมซ้ายตรงเหลี่ยมอิฐตรงเนี้ยตรงอิฐ
ใครเกิดเนี่ย
เคาน์เตอร์ไหนครับ
เคาน์เตอร์ขวาหรือซ้าย ขวา
ตายหนึ่ง
ไร
ตาย
ตาย
ตายไหม
ต่อตัวไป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 ดิไปไป
หมูมานั่งให้ขึ้นหน่อย
ตายหมดตายหมด No.
Don't kill me, guy. You don't kill me. Please don't kill me. I'm a zombie.
เอ๊ะยิงกูเอ๊ะกูคนไทยสัตว์ GTH อย่ายิงกู
Don't kill me, please.
เอ๊ะอย่ายิงกูเลยเอ๊ะเอ๊ะอย่าคนไทยสัตว์
ดูได้ไงครับ ว่าผมอยู่เนี่ย
Don't kill me, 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 don't kill me.
อย่ายิงผม GTH เฮ้ย
ดูได้ไงว่าผมอยู่เนี่ยแฮกเหรอครับ
เกียตายตาย ตายยังไง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ยิงกูเหรอ safe zone เลย
โอ้ยไม่รัก มึงว่าเก็บของเองนะถ้าเกิดกูตายอ่ะ
อยู่เฉยดิอยู่เฉยบวกกูหลุดแล้วที่รัก อยู่เฉย ที่รักพอแล้วกูยิงแม่งเลยนะ ถ้ามึงต่อยกูอีกครั้งกูยิงมึงเลยยากูไม่มีแล้วที่รักอยู่เฉยดิ
ครึ่งตัว
เล่นกระดออะไรของมึงเนี่ย พอหมดแล้ว
เร็ว
ยิงทีหนึ่งกูยิง
เหลือหัวที่รัก
ถ้ามึงยิงกูอีกทีนะกูยิงมึงตายเลยนะ
ถ้ากูยิงมึงก่อนกูก็ไม่ตาย
เอาดิมึงลองดูดิเอาดิ
เอาวะล่ะ
เอาล่ะ
เอาวะล่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาไหมล่ะ
เอาดิมึงยิงกูเดี๋ยว
เอาไหมล่ะ
เอามึงยิงกูเดี๋ยว กูเอาจริงอ่ะมึงยิงกูเดี๋ยว
โอเค
เอาดิถ้ามึงยิงกูนัดหนึ่งกูหันไปสวนมึงตายเลยกูบอกไว้ก่อน
เอาวะล่ะ
เอาดิ มึงเป็นไรกูไหมเนี่ย
สาม ยิงกันเอง
ที่รัก
ฮะ
มึงทำกูหลายรอบแล้วนะวันเนี้ยนะ
แล้วมึงมาทำอะไรกูอะ
ยิงกันเองมาเพจ
มึงทำกูหลายรอบแล้วนะ
มึงทำอีกครั้งกูยิงหัวมึงตายเลยนะ
มึง อ้าที่รักกูล้อเล่นที่รักกูล้อเล่นที่รักกูล้อเล่น อุ้ย โอ้โหที่รักปีนเลย
เรื่องมือ
เพจ เพจมีวิธียิงนะยิงขา หลังหลังหลัง
อ้า
อ้า
โดโด
กูไปแล้วแม่ง